วันนี้เราจะมา ล้างกรองอากาศรถ จี เอส ห้าพันสอง อากาศของ จี เอส นะครับ ล้างเองได้โดยการถอดเบาะออก ตึง ผมถอดไปแล้ว แล้วก็ใช้ประแจใต้เบาะนะครับ ไขควงตัวนี้แหละ ว่าผม นี่ ตัวนี้ ใช้กับ จี เอส โดยเฉพาะครับ <coughs> ขันน็อตหนึ่งตัว สองตัวออก สาม สี่ ห้า นะครับ แล้วก็ อันนี้ผมขันไปแล้ว ขันออกไปแล้ว แล้วก็ยก แผ่นตัวนี้ออกครับ เสร็จแล้วก็ กรองอากาศตัวนี้มีน็อตอยู่สี่ตัว หนึ่ง สอง สาม สี่ ขันออกนะครับ แล้วก็จะเจอ กรองอากาศอยู่ในนี้ น็อตไปก่อน หาย ก็จะบิดออกมา ออกมาแล้วโหดหน่อยโหดหน่อย ก็เป็นกรองอากาศนะครับ นี่ แล้วเราก็ นี่ผมถอดออกมาหกปีแล้วมัน ดูเหมือนรอบรถมันอืดๆผิดปกติ ครับตรงนี้ก่อน ตรงนี้ ถ้าใครมีปั๊มลมก็เป่าได้นะแล้วก็ ใช้ผ้า เช็ดได้ เช็ด นี่กรองที่ถอดออกมาครับ เดี๋ยวผมสั่งสเปรย์มา ล้างเพื่อความชัวร์ มั่นใจเลย นี่ ครับผมก็สั่งกรองของเขาอยู่ เป็น ยี่ห้อ อะไรอะ Recharger เป็นสเปรย์ล้างแล้วก็เคลือบนะครับ ผมก็ไม่เคยใช้นะเพิ่งเพิ่งสั่งมาครั้งแรก ก็ไม่รู้จะดีป่ะน่าจะดีนะกรองมันก็เป็นของ K K แอนด์ N ด้วย ของนี้ของ K แอนด์ N ของยี่ห้อ ยี่ห้อ K แอนด์ N ก็มาลองดูครับ แกะกล่อง ลม ก็เอา Air Filter Cleaner Air Filter Oil อันนี้ตัวน่าจะเป็นตัวเคลือบ ตัวนี้น่าจะเป็นตัวล้าง นะครับ ตัวนี้น่าจะเป็นตัวล้างก่อน แล้วก็ใช้ตัวนี้เคลือบอีกที่ นะครับ Cleaner แล้วก็น้ำล้าง ทิ้งไว้สักครู่ โอ้ โอ้ ใสเลย ว้าว ใสสะอาด โอ้ เห็นความแตกต่างไหมครับเนี่ย ใสสะอาดเลย เหมือนใหม่เลยครับ เหมือนใหม่เลย โอ้ น้ำยาตัวนี้แรงจริงๆ โอ้ คุ้มค่ามาก หกร้อยหก เฮ้ย หกร้อยแปดสิบหกบาทมั้ง รวมส่ง รวมส่ง ดูนะครับ สะอาด เอี่ยมอ่องเลย โอ้ เข้าท่ามาก ฉีดปื๊ดๆแล้วก็น้ำล้างนะครับ เดี๋ยวทิ้งไว้แห้ง เดี๋ยว ค่อย เอ่อ ประกอบกลับนะครับ วันนี้ฝนก็ตกด้วยไม่มีแดดนะครับวันนี้ อืม ปกตินี่แดดแรง วันนี้ฝนตก โอ้โห สะอาดมากเลย เยี่ยม เยี่ยมมากเลย แนะนำเลยครับ กอง กองแต่งกองเลสอะไรพวกนี้ที่เขาเรียกผมไม่รู้ ใช้น้ำยาตัวนี้ จบจบจบโอเคเลยครับ เดี๋ยวเย็นๆมาประกอบครับ สุดยอดสุดยอดให้เต็มสิบเลยครับ
จากที่ กรองอากาศแห้งดีแล้วนะครับ ก็ ก่อนติดตั้งก็ต้องเอาน้ำยาเคลือบก่อน ซึ่งจะให้มาสองตัว นี่คือน้ำยาเคลือบ ครับ โอเค จบ